เมื่อกี้เป็นตำรวจคราวนี้มาดูโจรดูหนังมากฮะแล้วก็ดูหนังผีเยอะซะด้วยเปิดวงจรปิดเลยจริงๆกะว่าห้างปิดจะเข้าไปชิงของออกไม่ได้ฮะเป็นยังไงไอ้
ภาพกล้องวงจรปิดนะฮะตอนนี้ทราบชื่อคนร้ายฮะก็คือชื่อเอสราเขามีการมุดเข้ามาภายในร้านทองก่อนที่เขาจะมุดเข้ามาเห็นบอกมาดูลาดราวก่อน
นี่ดูนะฮะดูดูนี่ไอ้หนังเรื่องอะไรนะ
สครีมอะ
ไปไปไทยแล้วนะ
หน้ากาก
หวีดป่ะหรือเรื่องอะไรนะ
ใช่หวีด
ใช่ไหมหวีดใช่ไหม
ใช่
นี่คุณผู้ชมแล้วเอาจริงนะเอ็งเปิดหน้าเนี่ยยังง่ายกว่าอีกและเอ็งแต่งชุดผีเนี่ยมันกล้องมันจับแล้วเอ็งเด่นสุดเลยอาศัยจังหวะห้างปิดเพราะคิดว่ากาจะมาชิงทรัพย์หาทางออกไม่เจอฮะคุณผู้ชมฮะนี่
แล้วเนี่ย
เขาเรียกว่าโจรโง่นี่และนี่ตอนมุดเข้ามา
มุดเข้ามาในร้านแล้ว
สุดท้ายมันก็เลยต้องนอนอยู่ในนี้
ถูกเขาเข้ามาซ่อนตัวอยู่ในร้านทองนี่คือหลังร้านทองคุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมหน้าร้านทองอยู่ด้านนอกเคาน์เตอร์เขามุดแอบเข้ามาและช่วงเวลาที่ร้านกำลังจะปิดเข้าใจว่าช่วงทีเผลอของพนักงานน่ะแล้วมุดเข้ามาอยู่ด้านหลังหลังจากนั้นซ่อนตัวอยู่ด้านหลังร้านตลอดทั้งคืนเลย
นี่นี่นี่ฮะแล้วก็ไม่ถอดหน้ากากด้วยนะฮะกลัวว่าจะจับได้เดี๋ยวไม่มีตอนตำรวจใช่ไหมมาเรียก
เป็นคลิปตอนเช้าคือผู้จัดการเขามาเปิดร้านแล้วเขาเจออะไรแปลกๆเหมือนร้านถูกงัดพอเปิดเข้าไปปุ๊บเจอเหมือนมีคนร้ายอยู่เขาเลยรีบปิดแล้วขังคนร้ายไว้ข้างในแล้วก็โทรเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจพอตำรวจมาลองดูคลิปหน่อยก็ได้ฮะเป็นคลิปตอนเจ้าหน้าที่มาแล้วพยายามจะไปจับกลุ่มตัว
ระวังออกมายิงนะ ออกมา
นี่ฮะมีไหมมีไหมนี่ตอนเรียก นี่
ตอนเราตัวออกมาแล้วฮะแล้วคน
โอ้ยตายซวยจริงๆซวยจริงๆ แล้วถามบอกเป็นยังไงบ้างน้องเขาชอบดูหนังผีนี่คือตอนตำรวจไปล็อกตัวออกมาจากร้านนะครับและดูไทม์ไลน์สักนิดหนึ่งเห็นบอกข้ออ้างเหมือนกับเคสเมื่อกี้เลยอันนี้บอกต้องดูแลลูกเล็กชื่อว่านายเอสราอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีในพื้นที่สภ.แม่ปิงหลังจากเกิดเรื่องตำรวจเนี่ยไปควบคุมตัวเจ้าตัวบอกว่าผมมาดูลาดเลาประมาณสามวันเนื่องจากผมยากจนจบม หก ไม่มีเงินเรียนต่ออยากจะเรียนระดับปริญญาตรีที่เลือกห้างนี้เพราะใกล้กับที่พักเอาวงจรปิดตอนใส่หน้ากากผีหน่อยนะฮะแล้วคู่นี่นี่ตำรวจให้ทำแผนเหรอแล้วตำรวจให้ใส่หน้ากากทำแผนด้วยเหรอไหนๆเปิดเปิดเต็มจอดิตำรวจนี่ก็อุตส่าห์นี่เอาเอาเมื่อกี้หน่อยย้อนกลับไปเมื่อกี้ได้ไหมนี่ตำรวจเอาเสมือนจริงเลยเองทำแบบไหนเดี๋ยวตอนทำแผนเองก็ต้องแต่งชุดแบบนั้นเขางัดไปจากเนี่ยเหรอ
คือก่อนที่ประตูร้านจะปิดอ่ะเขาอะแอบเข้าไปแต่เขาบอกว่าตอนที่เขาก่อเหตุเสร็จเขาพยายามจะงัดประตูออกมาแต่ประตูมันเปิดไม่ได้
ก็คือมันล็อกอัตโนมัติ
มันล็อกไปแล้ว
เจ้าตัวเลยบอกว่าเป็นเพราะผมยากจนผมอยากจะเรียนหนังสือส่วนที่ใส่หน้ากากผีเพราะผมชอบหนังสยองขวัญต้องการอำพรางใบหน้าเห็นบอกว่าขอโทษพ่อแม่ด้วยที่ทำแบบนี้รู้สึกจะมีเสียงเอสรา
นี่ตอนสัมภาษณ์ฮะ
มาก่อเหตุคะทำไมถึงใส่หน้ากาก
ได้เงินไปทำอะไรอะน้องบอกได้บอก
บอกได้ไหมอยากได้เงินไปทำอะไรคะ
ส่งตัวเองเรียนครับ
เอาไปเรียนหนังสือ
ตั้งใจว่าอยากไปเรียนที่ไหนน้อง
ราชภัฏ
ราชภัฏเหรอครับอ๋ออันนี้คือจบม หก เหรอ
เราดูลาดเรามานานหรือยัง
ก็ไม่นานแค่วันเดียว
วัน เดียวแล้วทำไมเราถึงมาเลือกก่อเหตุที่นี่คะ
เอ่อเพราะว่ามันอยู่ใกล้ที่พักครับ
ใกล้ที่พัก
อ๋อแล้วทำไมถึงแต่งชุดผีอะน้อง
ทำไมถึงแต่งชุดผีอะคะ
คิดว่าคนน่าจะไม่เห็น
อำพรางใบหน้า
อ๋อ
คุณผู้ชมฮะนี่คือมิติใหม่แห่งการสัมภาษณ์
หน้ากาก บอกได้ไหม
คุณผู้ชมฮะให้ใส่หน้ากากแล้วก็สัมภาษณ์อย่างนี้เลยแล้วประเด็นคือเขาชอบหนังผีไหนเขาเปิดหน้าเต็มๆเมื่อกี้ตอนตำรวจล็อกตัวหน้าห้างหน้าห้างทองหน่อย
ครับ
คือล่าสุดหลังจากจับกุมตัวได้ผู้กำกับสภ.แม่ปิงพันตำรวจเอกยานพลพัฒนาชัยวันนี้ก็ออกมาบอกเนี่ยนะครับบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องเจ้าตัวเขารับสารภาพทั้งหมดใช่ไหม
ใช่รับสารภาพทั้งหมดก็บอกว่าอยากจะได้เงินไปเรียนแล้วก็บอกว่าที่มาก่อเหตุเนี่ยก็คือมีการขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดเอาไว้ที่ปั๊มน้ำมันใกล้ๆห้างแล้วก็เดินมาก่อเหตุโดยยังไม่ได้แต่งชุดผีมาเลยนะมีการไปเปลี่ยนชุดในห้องน้ำก่อนหลังจากนั้นก็อาศัยเวลาช่วงที่ห้างทองกำลังจะปิดแล้วออกมาไปแฝงตัวอยู่ภายในร้านฮะ
ก็พบพนักงานนะครับพบพนักงานของร้านเนี่ยได้ ล็อกประตูไว้อยู่นะครับแล้วก็แจ้งว่ามี มีบุคคลเนี่ยสวมหน้ากากอยู่ภายในร้านไม่ทราบว่าเป็นผู้ใด นะครับก็จึงได้ดำเนินการเจรจาต่อรองนะครับให้เขาออกมามอบตัวหลังจากนั้นเนี่ยก็จึงได้ซักถามก็ได้พฤติการเบื้องต้นว่า ตัวผู้ต้องหาเนี่ยนะครับเข้ามาซ่อนตัวอยู่ภายในห้างเนี่ย ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เมื่อพอถึงเวลาห้างปิดแล้วเนี่ย ก็ เช็คดูลาดราวว่าไม่มีเจ้าหน้าที่
นี่ครับคุณผู้ชมฮะสุดท้ายควบคุมตัวได้แล้วก็เอาตัวไปทำแผนนะฮะ